สวัสดีครับพี่น้องเมนบาแกตแฟนลำเพลินครับมาพบกับช่องหลักช่องใหญ่ของไผ่บอลลูนะครับ
แต่ว่าเวลาเราก็มีจำกัดนะคะ โอกาสหน้ากัน หวังว่าสิได้มีโอกาสมาพบปะพี่น้องอีกนะคะ
ครับเอามาให้กำลังใจนางเอกออมแอมนะครับ
ในช่วงนี้ค่ะสานต่อก่อนล่ำมวลจ้า
เน็ตบ่ดี มาให้กำลังใจนางเอกออมแอมนะครับ ที่งานโตโยต้าเมืองชล
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แม่น้อยแม่น้อยลุกฟ้อนหน่อยจ้ะแม่น้อยโชว์เอวหน่อย ไผบ่ฟ้อนเป็นหนอนเด้อเอ๊ะเอ๊ะ บุญบ่ส่งอายทิ้งไปตัวตั้งแต่ พ่อฮักแท้แต่ว่าอายบ่โสดโอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษจึงได้กำหนดให้มาฮักแฟนเอินฟังเมื่อเขาเอินไอเป็นถอยนางต้องยิงทางตกหลุมกลางทางเดินไอกับเขาฮักกันมาแต่นานเนินทำบาปพันริยากัน น้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้รักลา อายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเราเจอกันช้าคงได้แค่หาทางตรง ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลง เฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลง หยุดเถิดนะอย่ามาพะวง ชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เศร้าสาเด้ออายฮักไปกับบ่ดี ให้รักนี้อยู่ไปที่ลาไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายแต่น้องทำร้ายบ่ลงถึงแฟนหักอายแต่น้องทำบาป บ่ลงเอาโซโล่เอวหน่อยแม่น้อยแม่น้อยสู้แดนเซอร์ได้ไหม
โอ้โห ดูเอวแม่ม้อยซะด้วย
มองไม่เห็นแม่เลยแม่มาข้างหน้าเดี๋ยวนี้เลย ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลง หยุดเถิดนะอย่ามาพะวง ชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ มาเฮ้ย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 เศร้าสาเด้ออายฮักไปกับบ่ดี ให้รักนี้อยู่ไปที่ลาไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายแต่น้องทำร้ายบ่ลงถึงแม้หักอายแต่น้องทำบาปบ่ลง สวดสวดขอบพระคุณนะคะ
เอาไปกันต่อ อ่ะเฮ้เฮ้เฮ้ ตั้งแต่ปีใหม่น้องไป บางกอกน้องเคยบอกกับพี่ ว่าสิ้นปีนี้คนดีจะกลับเดือน มีนาเฮ้
แม่ไม่สวยไหม เอ๊ะเอ๊ะ
เย้ อาเจ้าเจ้าเจ้าฮิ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  อย่างเดือนแปดฝนปล่อยลงมากรกฎายิ่งพาเศร้าใจ เราเคยร่วมไปทำบุญวันเข้า พรรษาน้องคงลืมสิ้นลืมไอดิน ดินนา ไปลงอยู่เมืองฟ้า สิงหาถึงกันยาไม่มี อารมณ์ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ กับโตโยต้าเมืองชลโตโยต้าของคนชลบุรี เดือนเก้าเข้าเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเราก็มาแรมปี เราวันเพ็ญแล้วก็ไม่มีน้องพี่มาร่วมลอยกระทงพี่ยังพี่ไปลงเจ้าคงไม่กลับคืน บ้านนา อย่างเดือนแปดฝนปล่อยลงมากระกระดายิ่งพาเสาใจ เราเคยแล้วก็ร่วมไปทำบุญวันเก่า พรรษาน้องคงลืมสิ้นลืมไอดิน ดินนา ไปลงอยู่เมืองฟ้า สิงหาถึงกันยาไม่มี อารมณ์ เย้ ผ่านพ้นไปนะครับกับจังหวะสามชาจ้านะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ ปรบมือให้ร่ำให้รวยหมดสิมาถึงรางวัลใหญ่ๆนะคะถึงรางวัลแล้วก็อย่าลืมมาซื้อรถโตโยต้าด้วยจ้ะก็โง่มาหาโตโยต้าคือเก่านะคะ
เอาวน เรามางานโตโยต้าเราต้องวนหาโตโยต้านี่แหละ
<laughs> ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่ๆทางโตโยต้าน่ารักมากๆนะคะ
ครับผม ครับผม
ฝากพี่น้องนะคะ อ้าวเอ้ย คือสินี้จากแล้ว อ๋อเพิ่นจะไปถ่ายรูป <laughs> อันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ
อ่า วันนี้ครับ
จ้า เชิญนะครับผม
อ้าว
นี่ไง
สวัสดีครับ
พี่ๆขอบคุณนะคะ
พอดีต้องขอโทษนะฮะเมื่อกี้นี้ตะคริวกินดากจริงๆนะฮะ
โอ้โหพี่ขมิบเยอะไปหน่อย
ขมิบ ขมิบปั๊บลืมวอร์มปั๊บโอ้เรียบร้อยเลยวิ่งลงไป
อือหือ
ผิดท่าเลยใช่ไหมคะ
ต้องไปยืดตะคริวเลยนะครับเดี๋ยวต้องไปฝึกกับน้องๆแดนเซอร์ซะแล้วแต่ก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้นะครับผู้บริหารจะขออนุญาตขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกัน
ครับผม ได้เลยครับได้เลยครับผม
นะครับผมจะขออนุญาตเรียนเชิญนะฮะคณะผู้บริหารจากโตโยต้าเมืองชลจำกัดนะครับให้เกียรติขึ้นมาบนเวทีครับ น้องๆจะได้เอาแบบ เอากระดาษซับหน้าน้องหน่อยนะฮะ
ขอซ้ำหน้าหน่อยนะคะ
อันนี้เรียนเชิญคณะผู้บริหารวันนี้มากันพรึบพรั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 บพรึบพรึบเลยทีเดียว
ก่อนอื่นนะคะมือนี้นะคะต้องขอบพระคุณโตโยต้านะคะโตโยต้าเมืองชลนะคะที่ให้โอกาสอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงค่ะเดี๋ยวมามอบความสุขสนุกสนานให้กับพี่น้องชาวเมืองชลนะคะแล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะถ้าวันนี้ฝนไม่ตกคาดว่าจะมากันเยอะมากๆกว่านี้นะคะแต่ว่าติดตามทางแฟนเพจทางไลฟ์ก็ให้กำลังใจส่งมาเยอะมากๆเหมือนกันต้องขอบพระคุณหลายๆนะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานล่าสุดค่ะ เป็นภาพยนตร์นะคะหนังคายอ้อนะคะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะคณะหมอลำนะคะที่
ฉายเมื่อไหร่ฉายเมื่อไหร่
ใช้วันที่ 17 กรกฎาคมนี้นะคะทั่วทุกโรงทั่วประเทศนะคะฝากพี่น้อง
ใช่ครับผม นำทีมโดยนะครับบอสโจโยมนินนะครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็น้องอุ๋งอิงนะคะฝากพี่น้อง
ใช่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ไปชมภาพยนตร์คายอ้อกันค่ะ
กล้องไหนครับกล้องใหญ่ฮะกล้องใหญ่เราอยู่ไหนฮะ กล้องใหญ่นะครับ แดนเซอร์ก็ไม่ยอมเลยเนาะ โอ้โห นะ อ๋อมแอมอย่ายอมแดนเซอร์ถ้าผู้บริหารอย่ายอมครับอย่ายอมอย่ายอมใครเลย1 2 3 pose ครับ เราจะไม่ยอมครับ ขอบคุณมากครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณนะอ๋อมแอมนะครับผมและทีมงานนะครับผมขอบพระคุณด้วยนะครับขอบคุณคณะผู้บริหารนะครับด้วยเป็นอย่างสูงนะครับเดี๋ยวอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมโอ้ตายแล้ว ระวังนะฮะคราวที่แล้วก็ มีคนลืมไปแล้วผมก็ยึดหมดนะครับ 5-6 หมื่นนะฮะ ยึดหมดเลยนะครับ
รถจอดอยู่ไหน
ก็วันนี้นะครับผมนะกิจกรรมของเรายังไม่จบนะฮะกับ Pop of the Town รถสุดป๊อปกับดีลระดับท็อปที่เราเลือกนะครับนี่ก็เป็นแค่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่อยากจะจัดให้กับทุกๆท่านนะครับผมนะฮะให้ทุกๆท่านนะครับได้มีความสุขกันนั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับทางแฟนเพจนะฮะของพวกเรานะครับผมนะฮะโอ้ต้องบอกว่าจัดเต็มกันจริงๆนะครับอย่าลืมนะฮะวันนี้เรามีรถนะครับมาหลากหลายรุ่นเลยนะครับโดยเฉพาะนะครับในส่วนของนะครับ
นะครับมาให้กำลังใจ นางเอกออมแอมของเขานะครับผม อยู่ที่เมืองชลนะครับผม
Yaris Ativ ที่เป็นรถสุดป๊อปนะครับกับดีลระดับท็อปที่ เราเลือกนั่นเองนะครับผมนะฮะที่คุณ